อ่ามาเอาอีกแล้วครับผมเอาแมคโคร บูมยาว วันนี้กัน ติดกับข้างสนามบินสุวรรณภูมิครับข้างหลังนั้นเป็นสนามบินนะครับนั่น ข้างหลัง เอา แมคโครบูมยาวอีกแล้วครับผม ไปนนทบุรีครับผม แต่ละคนขึ้นนะครับ พื้นที่แล้วแต่พื้นที่ครับผม พื้นที่แคบก็ขึ้นแบบนี้แหละครับต้องกดทั้งหลัง กดทั้งหลังขึ้นครับ กดขึ้นเลย ยางมาก่อนยางมาก่อน อ่ายางมาสักก่อนยางมาสักก่อน อ่าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย โอเคมา เรื่อยๆเรื่อยๆ เอาไปตะลุดแท้ เอามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ต้องทำใจรถให้มันใหม่ อ่ามา เรื่อยๆเรื่อยๆ ทางนี้น้อยทางนี้น้อย อีกอีกอีก ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ่า อ๋อ เดี๋ยวได้เบิ่งฟังกันก่อน โอเค โอเค ครับขึ้นเรียบร้อยแล้วเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ